ครับกราบสวัสดีชาวลากไส้ Channel ทุกคนเลยนะครับ ผมมากันตามสัญญาเหมือนเดิมนะครับ อย่างที่บอกว่า ถ้า ช่องของเรานะครับได้รับการ Subscribe ถึง 300 นะครับ แต่ตอนนี้มันยังไม่ถึง 300 เนาะมันแค่ 262 Subscribe นะครับ ล่าสุดเหมือนตอนเช้าเนาะ ก็ผมก็เลยอยากจะนำคลิปมานำเสนอนะครับ เป็นคลิปเกี่ยวกับ 10 อันดับนะครับ 10 อันดับสถานที่ที่เจอผีง่ายมากที่สุดนะครับ ซึ่งวันนี้เดี๋ยวจะมาปล่อยก่อนนะครับ6ถึง10นะอันดับที่ 6 ถึงอันดับที่ 10 เนาะโดยสิ่งที่ผมเนี่ยเป็นความคิดเห็นส่วนตัวล้วนๆเลยนะครับผมแล้วก็รับฟังเพื่อความบันเทิงหรือว่าความสนุกสนานนะครับ ก็ มองดูแล้วก็เดี๋ยวเริ่มกันเลยดีกว่า มากันที่อันดับที่ 10 นะครับ อันดับที่ 10 ก็คือบ้านเช่า ถามว่าทำไมบ้านเช่า ผมจัดอันดับเป็นอันดับน้อยที่สุดเนาะต้องบอกอย่างหนึ่งว่าบ้านเช่ามันมีโอกาสที่จะเจอผีได้ค่อนข้างน้อยสำหรับตัวผม เพราะว่าผมไม่ได้ไปเช่าบ้านที่ไหนอยู่นะ ต้องบอกเลยว่าบ้านเช่านะครับ บ้านเช่าก็จะมีเรื่องราวต่างๆ มากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เรื่องของเจ้าที่นะครับ เจ้าที่หรือว่าเป็นคนที่อยู่ในบ้านแล้วเขายังไม่ไปไหนเนาะที่เสียชีวิตไปแล้ว หรือว่าจะเป็นเรื่องของคดีฆาตกรรม ซึ่งโอกาสที่ คนที่มีเซนส์หรือว่ามีจิตสัมผัส หรือว่าคนอาจจะไม่มีจิตสัมผัสก็ได้อาจจะไปจูนติดกับตรงนั้นนะครับ แล้วก็มีโอกาสได้เจอแน่นอน มาอันดับที่ 9 นะครับ อันดับที่ 9 หนีไม่พ้นคนคนนี้เลยนะครับ ถ้าเกิดพูดเรื่องเกี่ยวกับสถานที่โรงแรมนะครับ นั่นคือพี่สอนนั่นเอง โดยโรงแรมนะครับ ส่วนตัวนะครับผมแฟนผมทำงานโรงแรมก็จะมีเรื่องเล่าต่างๆ มาให้ฟังมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องลิฟต์บันไดหนีไฟห้องพักนะครับ โดยส่วนตัวผมมองว่าโอกาสที่เราจะเจอผีที่นั่นน่ะค่อนข้างน้อยมาก เนื่องจากว่าถ้าเราไม่ดวงตกจริง ๆ หรือว่า ไปในช่วงสถานที่ที่เรียกว่ามันเต็มนะครับแบบเต็มในช่วงเทศกาลต่างๆเนาะซึ่งถามว่าเราก็จะมีเรื่องเล่าผีเกี่ยวกับโรงแรมเนี่ยที่ได้ยินได้ฟังกันมาเป็นอันดับต้นๆของประเทศนะครับ ตาม เรื่องเล่าที่ต่างๆ ที่เราเคยได้รับฟังกันมาเนาะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ข้ามมาที่เลยอันดับที่ 8 ซึ่งอันดับนี้เนี่ยผมพูดตรงๆว่าหลายๆ คนอาจจะคาดไม่ถึงนั่นก็คือป้ายรถเมล์แล้วก็ศาลาริมทาง ซึ่งป้ายรถเมล์และศาลาริมทางนะครับ ต้องบอกอย่างหนึ่งว่า มันเป็นสถานที่ที่ ผมว่ามันมีโอกาสเจอได้ยากเหมือนกัน แต่สำหรับผมเนี่ยผมชอบมันตรงที่ว่าเวลาดึกๆนะครับ เราไปยืนรอป้ายรถเมล์หรือว่าไปนั่งอยู่ศาลาริมทางเนี่ย มันมีโอกาสที่มองไปแล้วคนข้างๆเนี่ยเฮ้ยเขาอาจจะ ไม่ใช่คนก็ได้เนาะเราก็จะได้ยินจากข่าวต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของคนผูกคอตายนะครับ แล้วก็เป็นคน มีเรื่องเล่ามากมายเนาะอันนี้เอาสั้นๆก่อนละกันเนาะอันดับที่ 7 นะครับ ซอยเปี่ยวเนี่ยซอยเปี่ยวล่าสุดมานะครับ มันถามว่าเวลาซอยเปี่ยวดึกๆเนาะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือว่าเป็นผู้ชายหรือว่าเราเดินไปเนี่ยคนเดียวโอกาสที่ จะเจออะไรแปลกๆไม่ว่าจะเป็นเสียงฝีเท้า หรือว่าเสียงอะไรที่มันติดตามกันมาเนาะ ผมต้องบอกอย่างหนึ่งว่าโอกาสเนี่ยที่มันจะเจอผีเนี่ยมันมีสิทธิ์มากๆเลยซอยเปลี่ยวลองนึกถึงบรรยากาศมืดๆดูนะครับ แล้วก็แถมว่ามันยังมีโอกาสที่จะเจองูเงี้ยวเขี้ยวขอนะครับหรือว่าจะเป็นมิจฉาชีพเนาะเพราะว่าเด็กๆเนี่ยเคยฟังเรื่องรายการหนึ่งชื่อรายการเบาะแสเนาะเขาก็จะเล่าเรื่องเกี่ยวกับ ว่าเฮ้ยมีสาวๆไปเดินอยู่ซอยเปี่ยวแล้วก็มีแล้วก็เราก็ไม่รู้เนาะว่าซอยเปี่ยวนั้นเนี่ย ด้านข้างๆเนาะเป็นที่รกร้างหรือว่ามีบ้านอยู่ จะมีคนอยู่เปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับผมมาอันดับสุดท้ายนะครับอันดับที่6นะครับอันนี้เป็นของสายงานผมรู้ๆเลยคือที่ดินรกร้างนะครับได้มีโอกาสเคยไปดูที่ดินรกร้างอยู่ค่อนข้างหลายๆที่นะครับบางทีเข้าไปแม้แบบสายๆหรือว่าเที่ยงๆเนี่ยบรรยากาศมันค่อนข้างน่ากลัวมากอาจจะเป็นเรื่องของเจ้าที่เจ้าทางนะครับที่เดิมหรือว่าเป็นสถานที่รกร้างนะครับยังไงเรื่องของเวลาเราไปเซ่นไหว้ในสถานที่ที่เราเข้าไปอยู่ตรงนั้นก็ต้องดูด้วยนะครับว่าเดิมสถานที่นั้นนะครับว่าเฮ้ยคนที่อยู่นับถือศาสนาอะไรนะครับเป็นอะไรยังไงโดยนะครับอันนี้ผมจัดมาเป็นอันดับที่6ถึงอันดับที่10เป็นคลิปสั้นๆย่อๆนะครับหากใครนะครับมีคอมเมนต์นะครับ อยากจะแนะนำหรือว่าอยากจะให้ทำอะไรเป็นพิเศษก็ลองเสนอมาได้นะครับใต้ Channel YouTube หรือว่าในเพจลากไส้นะครับยังไงก็ต้อง ฝากนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับตาม Facebook ตัวเองหรือว่าในคลิปนะครับของชาวลากไส้ของเรานะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ หรือว่าคนทำคลิปอื่นๆนะครับยังไงก็เดี๋ยวเจอกันนะครับในอันดับที่1ถึงอันดับที่5ตอนที่300 Subscribe ขอบคุณครับสวัสดีครับ